อิสรญาณชาญกลอนอักษรสาร เป็นเพลงยาวกล่าวมาแต่โบราณ อยากเล่าขานกล่อมลูกหลานให้จดจำ ทั้งสำนวนสุภาษิตมีมากหลาย ทั้งหญิงชายเพียรเรียนรู้ ใช่ขันคำ เปี่ยมคุณค่า เรียงร้อยด้วยคติธรรม ถอดสรรนำคำสอนไปใช้เอ่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอิศรญาณภาษิต ซึ่งประกอบไปด้วย 7 หัวข้อการเรียนรู้ ได้แก่ 1. ความเป็นมา 2. ประวัติผู้แต่ง 3. เรื่องย่อ 4. ตัวบทวรรคทอง 5. การถอดคำประพันธ์ 6. ลักษณะคำประพันธ์ และ 7. การวิเคราะห์คุณค่า จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆ กันเลยค่ะ
อิศรญาณภาษิต หรือเรียกกันว่า เพลงยาวอิศรญาณ หรือภาษิตอิศรญาณ เป็นวรรณคดีคำสอน มีลักษณะเป็นกลอนเพลงยาวที่ไพเราะ คมคาย ให้คติสอนใจแก่ผู้อ่าน หม่อมเจ้าอิศรญาณเป็นผู้ทรงนิพนธ์ขึ้น ตั้งแต่ครั้งยังทรงผนวชอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร โดยแต่งเป็นกลอนเพลงยาว จำนวน 52 คำกลอน
มีเรื่องเล่าว่า ขณะที่หม่อมเจ้าอิศรญาณทรงผนวชอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกล่าวตำหนิติเตียนว่าท่านเป็นคนแปลก หม่อมเจ้าอิศรญาณรู้สึกน้อยพระทัย จึงได้แต่งอิศรญาณภาษิตขึ้น เพื่อพิสูจน์ให้ผู้อื่นเห็นว่าตนไม่ได้แปลกหรือผิดปกติ และผลงานที่ปรากฏก็แสดงให้เห็นว่าหม่อมเจ้าอิศรญาณเป็นกวีที่มีความสามารถผู้หนึ่ง
หม่อมเจ้าอิศรญาณ เป็นพระโอรสของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงมหิตวรินทรามเรศ พระราชโอรสในรัชกาลที่ 2 กับเจ้าจอมมารดาเลี้ยง พระนามเดิมของหม่อมเจ้าอิศรญาณไม่ปรากฏ ขณะทรงผนวชอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร ได้พระนามฉายาว่า อิศรญาโณ
อิศรญาณภาษิต มีเนื้อหาที่เป็นคำสั่งสอนแบบเตือนสติ และแนะนำเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติให้เป็นที่พอใจของผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจมากกว่า สอนว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะอยู่ในสังคมได้โดยปราศจากภัยแก่ตน ทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จ บางตอนก็เน้นเรื่องการเห็นคุณค่าและความสำคัญของผู้อื่น โดยไม่สบประมาทหรือดูแคลนกัน ทั้งนี้การสอนบางครั้งอาจเป็นการบอกตรงๆ หรือบางครั้งก็สอนโดยคำประชดประชันเหน็บแนม เนื้อหาส่วนใหญ่จะสั่งสอนให้คนมีปัญญา ไม่หลงใหลกับคำเยินยอ สอนให้รู้จักคิดไตร่ตรองก่อนพูด รู้จักเคารพผู้อาวุโส รู้จักทำตามที่ผู้ใหญ่แนะนำ และรู้จักกตัญญูต่อผู้ใหญ่
วรรคทอง อิศรญาณภาษิต ชายข้าวเปลือก หญิงข้าวสาร โบราณว่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า อัชฌาศัย เราก็จิต คิดดูเล่า เขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชัง ระวังการ ผู้ใดดี ดีต่อ อย่าก่อกิจ ผู้ใดผิด ผ่อนพัก อย่าหักหาญ 10 ดีก็ไม่ถึงกับกึ่งพาล เป็นชายชาญ อย่าเพ้อขลาดประมาทชาย รักสั้นนั้นให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขา เราก็ตาย แหงนดูฟ้า อย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไร ได้หนักหนา อ อย่านอนเปล่า เอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่ง แล้วจึงนอน ถอดคำประพันธ์จากวรรคทอง บทที่ 1 โบราณกล่าวไว้ว่า ชายเปรียบเป็นข้าวเปลือกที่ตกที่ไหนก็เจริญงอกงาม สามารถสร้างครอบครัว สืบสกุลได้เรื่อยๆ ไม่เสียหาย แต่ผู้หญิงเปรียบเสมือนข้าวสารที่ไม่สามารถเจริญงอกงามอีกได้ กล่าวคือ ผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียหาย จึงไม่สามารถประพฤติตนอย่างผู้ชายได้ แต่ถึงกระนั้น ทั้งผู้ชายและผู้หญิงต้องพึ่งพาอาศัยกัน และทุกคนต่างมีจิตใจ จึงควรรักกันดีกว่าเกลียดชังกัน บทที่ 2 ใครที่ทำดีต่อเรา เราก็ควรทำดีตอบเขา ใครที่ทำไม่ดีต่อเรา ก็ไม่ควรตอบโต้ด้วยวิธีที่รุนแรง เพราะทำความดี 10 ครั้ง ก็ยังไม่เท่ากับการทำชั่วครั้งเดียว เพราะความชั่วจะทำลายความดีจนหมดสิ้น และเป็นผู้ชายไม่ควรดูถูกลูกผู้ชายด้วยกัน บทที่ 3 ถ้าจะรักกันในระยะสั้นๆ ก็ให้ทำความไม่ดีเข้าไว้ แต่ถ้าอยากจะรักกันให้ยืนยาว ก็ต้องหมั่นทำความดี ทำสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมาย เพราะทุกคนต่างต้องตายด้วยกันทั้งนั้น เวลาที่แหงนดูฟ้าจะได้ไม่อายเทวดา บทที่ 4 อย่าดูถูกความดีหรือความชั่ว ว่าทำเพียงเล็กน้อย เพราะมันจะสะสมไปเรื่อยๆ และมากขึ้นทุกที เวลาก่อนจะนอนให้ส่องกระจกดูหน้าตนเองว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่ เหมือนเป็นการให้สำรวจจิตใจตนเองอยู่เป็นนิจ ว่าคิดใฝ่ดีอยู่หรือเปล่า เพื่อจะได้เตือนตนไว้ได้ทัน
ลักษณะคำประพันธ์ อิศรญาณภาษิต มีลักษณะคำประพันธ์เป็นกลอนเพลงยาว เป็นกลอนที่บังคับบท ขึ้นต้นเพียงสามวรรค จัดเป็นกลอนขึ้นไม่เต็มบท ขึ้นต้นด้วยวรรครับในบทแรก ส่วนบทต่อๆ ไปมีสี่วรรคตลอด สัมผัสเป็นแบบกลอนสุภาพ ไม่จำกัดความยาวในการแต่ง แต่นิยมจบด้วยบาทคู่ และต้องลงด้วยคำว่าเอย จำนวนคำในวรรคอยู่ระหว่าง 7 ถึง 9 คำ
การประเมินคุณค่าด้านเนื้อหา เนื้อหาส่วนใหญ่เป็นเทศนาโวหาร คือ สอนให้รู้จักพึ่งพาอาศัยกัน ยกตัวอย่างเช่น น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัชฌาสัย สอนให้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ยกตัวอย่างเช่น เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังกาล สอนให้รู้จักฟังอย่างรอบคอบ ยกตัวอย่างเช่น จงฟังหูไว้หูคอยดูไป เชื่อน้ำใจดีกว่าอย่าเชื่อยุ
การประเมินคุณค่าด้านวรรณศิลป์ คือ ใช้กลอนเพลงยาวในการประพันธ์ ใช้คำง่าย เข้าใจง่าย ยกตัวอย่างเช่น วาสนาไม่คู่เคียงเถียงเขายาก ถึงมีปากมีเสียเปล่าเหมือนเต่าหอย ใช้โวหารเปรียบเทียบให้เห็นจริง ยกตัวอย่างเช่น ชายข้าวเปลือก หญิงข้าวสาร โบราณว่า และใช้คำที่มีความหมายแฝง ยกตัวอย่างเช่น คนสามขา มีปัญญาหาไว้ทัก
ประเมินคุณค่าด้านสังคม 1. สะท้อนว่าสังคมไทยนับถือความอาวุโส ยกตัวอย่างเช่น คนสามขามีปัญญาหาไว้ทัก ที่ไหนหลักแหลมคำจงจำเอา 2. สะท้อนการอยู่ร่วมกันในสังคม ยกตัวอย่างเช่น น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัชฌาสัย รักกันไว้ดีกว่าชังระวังกาล 3. สะท้อนความเชื่อเรื่องผีสาง ยกตัวอย่างเช่น ผีเรือนตัวไม่ดีผีอื่นพลอย พูดพลอยพลอยไม่ดี ปากขี้ริ้ว
อิศรญาณภาษิตเป็นวรรณคดีคำสอนที่ทรงคุณค่า เปี่ยมด้วยข้อคิดที่ลึกซึ้ง อ่านเข้าใจง่าย ถึงแม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน แต่คำสอนต่างๆ ก็ยังร่วมสมัย สามารถนำมาปรับใช้ได้ ทั้งเรื่องการประพฤติปฏิบัติตน การครองเรือน การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราอาจนำมาไตร่ตรอง ยึดถือไว้เป็นคติเตือนใจในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน